ตายพี่น้องครับนี่ แดงจึ่งขึ่งเลยทีเดียวครับผมนี่ สำหรับหญ้าไข่เขียด หรือว่าหญ้าหนวดปลาดุกครับพี่น้องครับนี่ ตั้งแต่เฮ็ดคลิปมาในฤดูกาลนาปีปีนี้ครับผมนี่ มีแปลงนี้หนักที่สุดเลยครับผม โอ้ย เป็นตาหน่ายฮ้ายครับผม ครับ สวัสดีครับพี่น้องป้องปายที่เคารพรักครับผม หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรมาแล้วครับผม จากช่อง YouTube นะครับ Facebook Fanpage นะครับ แล้วก็ TikTok ครับผม ที่มีชื่อช่องว่าแฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับ ยืนยัน ยืนหยัด และก็ยืนหนึ่งเรื่องของการทำนา ต้องแฮปปี้การเกษตรแชนแนลครับพี่น้องครับนี่เนาะ เอาครับพี่น้องครับ สำหรับมื้อนี้นะครับ พาพี่พาน้องมาอยู่แปลงของพี่น้องเกษตรกรของเฮานะครับผม เพิ่นได้แจ้งหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรว่ามาเบิ่งให้แหน่ว่าซั่นว่า สำหรับแปลงนาของเพิ่นนะครับ ในพื้นที่ประมาณ 10 ไร่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ ใส่ข้าวมะลิ 105 ครับ แต่ผลปรากฏว่าแดงจึ่งขึ่งครับพี่น้องครับนี่เนาะ ที่พ่อแม่พี่น้องป้องปายเห็นกันอยู่นี่นะครับผม นั่นก็คือหญ้าไข่เขียดนะครับ ภาษาอีสานเนาะ ส่วนทางภาษากลางเรียกว่าหนวดปลาดุกนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ย ที่มีลักษณะแดงจึ่งขึ่งแบบนี้นะครับ เนื่องจากว่ามันออกดอกแล้วครับพี่น้องครับนี่เนาะ ออกดอกแล้วนะครับ แถมตอนนี้ก็ล้มทับข้าวเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผม เป็นส่วนมากนะครับ ซึ่งตอนนี้ดูจากรูปการณ์แล้วนะครับ ประมาณร้อยละ 90 กว่าขึ้นนะครับผม สำหรับต้นข้าวนี่ครับ เบิ่งกันชัดๆครับพี่น้องครับนี่ ที่เห็นลักษณะสีเขียวนี่คือต้นข้าวครับผมนี่ นี่บ่สามารถเงยหัวขึ้นได้เลยนะครับ แต่ว่าบางพื้นที่นะครับ มีน้ำมายำตื่มนะครับ ผลปรากฏว่านี่ครับผมนี่ โอ้ย เป็นตาหน่ายฮ้ายเนาะ ทั้งตื่มเข้าไปครับพี่น้องครับนี่เนาะ อย่างที่ผมได้เว้าจาแล้วนะครับว่าตั้งแต่เฮ็ดคลิปมานะครับ สำหรับนาปีในปีนี้นะครับ แปลงนี้จะหนักที่สุดเลยนะครับ นี่ครับ มาเบิ่งแปลง มาเบิ่งนี่ ไฮ่นานี่ครับพี่น้องครับนี่ เบิ่งเนี่ย ส่วนนี้ล้มทับแล้ว ส่วนนี้บ่ทันได้ล้มเนาะ แต่ว่าตอนนี้แทบสิบ่เห็นต้นข้าวเนาะ นี่ครับที่พ่อแม่พี่น้องป้องปายเห็นกันอยู่นี่นะครับผมนี่ นี่คือลักษณะของดอก ลักษณะของหมากนะครับ ของหญ้าไข่เขียดเนาะ หลังจากนั้นนี่มันก็สิล้มแบบนี้ครับพี่น้องครับ ลักษณะการล้มไปนี่เนาะ โอ้ย ตาหน่ายฮ้ายนะครับผม เอามาเบิ่งนะครับ ต้นข้าวที่เหลืออยู่มีหลายปานใดครับพี่น้องครับนี่ อยู่ไฮ่นานี่ครับพี่น้องครับนี่ ผลปรากฏว่านี่ครับ เหลือเท่านี้ครับพี่น้องครับนี่ โอ้ย นับต้นก็ได้ครับพี่น้องครับนี่ นี่เห็นได้ชัดเลยนี่ นี่สำหรับไฮ่นาตรงนี้เนาะ นอกนั้นมองบ่เห็นข้าวเลยครับผม มีอยู่หย่อมเดียวนี่ครับพี่น้องครับนี่เนาะ ครับ ส่วนสาเหตุนะครับผมของการที่หญ้ารกแบบนี้นะครับ เนื่องจากพี่น้องป้องปายของเฮาเนาะ บ่ได้มีการวางแผนนะครับ บ่ได้มีการบริหารจัดการหญ้าที่ดีนะครับนี่เนาะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งนะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นนะครับของการเฮ็ดเนาะ บ่ว่าสิเป็นลักษณะของการคุม รวมไปจนถึงนะครับการกำจัดหญ้านะครับ ในแต่ละระยะระยะเนาะครับพ่อแม่พี่น้องครับนี่เนาะ นี่คือสาเหตุหลักนะครับของการที่มีหญ้าคุมอยู่ในพื้นที่นะครับ แล้วก็ล้มทับข้าวแบบนี้ครับพี่น้องครับนี่เนาะ ส่วนวิธีการแก้ไขปัญหานะครับ สำหรับนาข้าวแปลงนี้ในปีนี้นะครับผม ก็คงสิสามารถบริหารจัดการนะครับ ได้ในพื้นที่ที่มีข้าวนะครับ ซึ่งมีบ่หลายครับพี่น้องครับนี่เนาะ นี่ครับผม ส่วนที่หญ้าล้มทับข้าวแล้วนะครับ ในลักษณะแบบนี้นะครับ คิดว่าก็คงสิบ่สามารถแก้ปัญหาได้นะครับ เพราะว่าล้มทับข้าวหนักเหลือเกินครับผม พี่น้องครับนี่เนาะ แล้วก็ข้าวเหลืออยู่บ่หลายพอปานใดครับพี่น้องครับ ซึ่งถ้ามีการตัดนะครับ ก็คงสิบ่ทันครับ การตัดหญ้าเนาะ แต่ว่าถ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับผม ที่มีนาในลักษณะแบบนี้นะครับ อยากจะใช้สารกำจัดหญ้าดราก้อนมีนนะครับ บวกกับอวอนการ์ดนะครับ ก็สามารถที่ใช้ได้นะครับ เพื่อสิเฮ็ดให้ดอกหญ้านะครับ แล้วก็หมากหญ้านะครับ แล้วก็เมล็ดของหญ้านะครับเนาะ มันฝ่อไปนะครับ เพื่อสิบ่ได้แพร่พันธุ์นะครับ ในปีต่อๆไปนะครับผม แต่ว่าสิกำจัดนะครับ เพื่อสิเอาต้นข้าวนะครับ ผมคิดว่าคงสิบ่ได้ผลพอปานใดเนาะครับเนาะ ดังนั้นจึงฝากพ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับผม สำหรับในการเฮ็ดนานะครับ ฤดูกาลต่อไปนะครับ บ่ว่าสิเป็นนาปีหรือว่านาปังนะครับ การวางแผนนะครับในการทำนาและการบริหารจัดการพื้นที่นะครับ เป็นสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับของพี่น้องเกษตรกรเนาะ เอาจั่งใดก็ฝากพี่ฝากน้องกันแล้วกันนะครับผม เอาครับ สำหรับท่านใดนะครับที่มีลักษณะปัญหาแบบนี้ครับผม สามารถสิโทรศัพท์มาปรึกษาหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรก็ได้นะครับเด้อ ว่าสิเฮ็ดจั่งใดนะครับ หรือพ่อแม่พี่น้องป้องปายนะครับ มีข้อสงสัยนะครับ หรือว่าอยากสิโทรมาปรึกษากับหนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับ บ่ว่าเรื่องใดก็แล้วแต่นะครับ เกี่ยวกับเรื่องของการทำนานะครับ 0650495999 นะครับผม เอาครับ สำหรับมื้อนี้ครับผม หนุ่มขวัญชัยหัวใจเกษตรนะครับ พร้อมกับทีมงานขออำลาพาจากพี่น้องป้องปายไปเพียงเท่านี้ครับผม สำหรับวันนี้ครับ ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับผม อุ้ย พี่น้องเบิ่งนี่ แดงจึ่งขึ่งอยู่ครับผม